ครับ สวัสดีครับ ก็ ทักทายกันอีกแล้วนะครับ คืออย่างที่ผมเล่าให้ฟังแต่ต้นว่า คือตอนที่ผมทำ YouTube Channel ของผมเนี่ย ผมก็ ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีคนดูเยอะนะครับ มีคนดูคนสองคนผมก็โอเคละ คือผมตั้งใจว่าหากมีคนหนึ่งคนเนี่ยได้ประโยชน์จาก สิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมก็จะดีใจมากๆนะครับ เพราะว่าผมก็เชื่อว่าคนหนึ่งคนที่ได้ประโยชน์ก็จะไปพูดต่อ แล้วเขาก็จะ ไปพูดให้เพื่อนฟังบ้างอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะเป็นแรงบันดาลใจนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามทำมา แล้วก็จะเห็นว่าสิ่งที่ผมทำผมก็ทำด้วยความเชื่อจริงๆ อย่างอย่างเป็นเป็น philosophy ส่วนตัวของผม เหมือนกับว่าอ่ะขนาดไม่มีคนดูยังทำนะครับบางทีก็มีคนถามอ่ะแล้วมีคนดูหรือเปล่า ก็บอกว่ามีคนดูคนสองคน แต่ว่าผมก็อัปเดตมีอัพคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าถ้าตัวเองทำแล้วมันดีมันจะเป็นประโยชน์ในอนาคต ถึงแม้ว่าไม่มีคนดูก็จะทำ <laughs> เป็นความสุขส่วนตัวจริงๆทำดังนั้นจะเห็นว่าผมอัพคลิปอยู่ตลอดเวลา คือถ้าเทียบกับบางช่องที่เขามีคนดูเยอะๆเนี่ยเขายังอัพคลิปไม่เยอะเหมือนผมเลยนะ ก็ก็เนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ทีนี้วันนี้ก็จะพูดในเรื่องของทัศนคติของความสำเร็จนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็ผมเข้าใจว่าตอนหลังเนี่ยมาดูช่องของผมเนี่ยเพราะว่าเป็นนักศึกษาก็เยอะนะครับ อยากจะเป็นนักการทูตซึ่งก็ผมก็เล่าให้ฟังอยู่หลายเรื่องตั้งแต่เรื่องของการปูพื้นฐานในการที่จะเป็นนักการทูตที่ดีนะครับ ทีนี้ก็อยากจะพูดว่าการเป็นนักการทูตก็เป็นส่วนหนึ่งไม่ว่าท่านจะมาเป็นนักการทูต มาทำงานกับผม เนี่ยในอนาคตก็ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นกังวลว่าถ้าท่านไม่ได้จบ ไม่ได้จบสถาบันบางสถาบันนะอาจจะเอ่ยชื่อก็ได้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือว่าธรรมศาสตร์ก็ไม่เป็นไรนะผมเชื่อว่าหนทางเปิดกว้างอยู่เสมอ ก็ไม่ว่าจะจบอะไรก็มาได้นะครับผมผมจบรามคำแหงนะครับ แล้วผมก็ก็ก็ มาได้ แล้วผมอย่างที่บอกว่าผมตั้งใจจะไปเรียนที่รามคำแหงโดยผมไม่สอบ entrance เลยนะครับเป็นคนหนึ่งที่ไม่สนใจเลย เพราะว่าผมมีความมุ่งมั่นที่จะมาเป็นนักการทูตและตอนสมัยที่ผมอยากเป็นนักการทูตผมก็มาจากต่างจังหวัดก็ไม่มีใครบอกว่าจะมีเส้นทางยังไงไม่ไม่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเพราะว่าเพื่อนๆก็อยากจะเป็นหมอ อยากจะเป็น engineer กันหมดใช่ไหมครับก็ไม่มีคนแนะแนวเราก็เป็นเป็นคนอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับอยากจะเรียนภาษาอังกฤษในยุคนั้นก็ยากใช่ไหมครับก็ต้องเรียนด้วยตัวเองแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าคนที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เก่งกว่าคนที่เรียน <laughs> จากคนอื่น หรือว่าคนที่ไปอยู่เมืองนอกเพราะว่าเขาเขาเรียนด้วยความตั้งใจใช่ไหมครับเพราะว่าภาษาอังกฤษชั้นสูงหรือภาษาต่างประเทศชั้นสูงเนี่ยต้องเรียนด้วย ด้วยด้วยการให้การทุ่มเทนะไม่ใช่ว่าไปอยู่อเมริกา ยี่สิบ ปี แล้วจะรู้ภาษาอังกฤษชั้นสูงพูด fluency ได้นะครับแต่ว่าท่านจะไม่ได้ภาษาอังกฤษชั้นสูงแต่ท่านไม่ขวนขวายใช่ไหมดังนั้นนี่ก็เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ หลายท่านก็ก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าบางทีเจอเด็กบางคนไม่ได้เรียนเมืองนอกเลยแต่พูดภาษาอังกฤษดีกว่าเด็กที่จบเมืองนอก ภาษาเขียนก็ดีกว่า นะดังนั้นเนี่ยเด็กที่จบอินเตอร์หรือว่าจบเมืองนอกนี่ก็อย่าไปทย <laughs> ทะนงตัวว่าจะจะพูดภาษาอังกฤษดีนะครับเพราะว่าผมก็ได้มีโอกาสทำงานกับน้องๆอยู่หลายคนบางคนก็อย่างที่บอกเนี่ยจบอินเตอร์จบ ต่างประเทศมาแต่ว่าบางบางทีเขียนภาษาอังกฤษมาผมก็ต้องต้องช่วยแก้ช่วยอะไรให้นะครับก็ก็ช่วยๆกันอ่ะหมายถึงว่าคือเราก็ต้อง มีความรู้ก็เผื่อแผ่กันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องอันที่สองก็คือว่า เรื่องของความสำเร็จเนี่ยเป็นเรื่องของการที่จะต้องทุ่มเทนะครับไม่มีใครประสบความสำเร็จได้โดยไม่ทุ่มเทนะครับ เมื่อคืน ก่อนนอนผมก็ได้ดูคลิปสั้นๆของคุณแดนเพนนาซึ่งซึ่งเป็นโค้ช คนหนึ่งที่เขาพยายามเคี่ยวเข็นให้ลูกศิษย์ของเขาเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีเป็นอภิมหาเศรษฐีนะครับไม่ใช่เป็นเศรษฐีธรรมดาเป็นอภิมหาเศรษฐีโดยเขาจะพยายาม สร้างแรงบันดาลใจด้วยการโขกสับนะครับเขาเป็นคนที่เรียกว่าเป็นเป็น alpha male อ่ะ คือจะเป็นคนที่แบบมี bravado เหมือนคุณโดนัลด์ทรัมป์ถ้าผมยกตัวอย่างก็ได้จะมีคนแบบเนี้ย คือพูดง่ายๆว่าจะมีคนเกลียดก็เกลียดไปเลยถ้ารักก็รักไปเลยนะฮะ อย่างโดนัลด์ทรัมป์เราก็จะเห็นว่ามีคนไปสอบถาม คนในนิวยอร์กซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าคนนิวยอร์กไม่ชอบคุณโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมไปถามว่าทำไมโดนัลด์ทรัมป์เป็นบุคคลที่ คน admire มากที่สุด ตอนนี้ depose คุณโอบามาไปแล้วนะครับในอเมริกาคนนิวยอร์กบอกอ้าวเป็นไปได้ยังไงคนอย่างนี้อ่ะอันนี้คือใช่ไหมอันนี้เป็นแนวคิด an opinion is just an opinion ความคิดก็เป็นเพียงหนึ่งความคิด มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับก็เป็นเป็นสิ่งที่ ที่รู้กันอยู่ทีนี้ก็ ตอนนี้เมื่อมาพูดถึงเรื่องของทัศนคติในการที่จะเป็น คน ทำความสำเร็จเนี่ยอย่างน้อยผมก็กล้าพูดแล้ววันนี้เพราะผมก็มาเป็น เอกอัครราชทูตนะครับก็ประสบความสำเร็จ นะครับซึ่งซึ่งผมก็พูดในหลายเวทีว่าต้องมีความทุ่มเท แล้วก็จะประสบความสำเร็จต้องทุ่มเทมากกว่าคนอื่นเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยเราจะเจออุปสรรคอยู่ตลอดเวลา ซึ่งผมก็ยังเคยพูดว่าระหว่างทางรับราชการเนี่ยผมก็เกือบถอดใจถึงทั้งสองครั้งนะสองครั้งเกือบถอดใจแต่ก็ไม่เคยถอดใจเพราะว่า personal philosophy ก็คือว่าจะไม่ยอมแพ้เป็นอันขาดคือถ้าเจอเนี่ยจะต้องต่อสู้จนชนะแล้วถ้าชนะแล้วจะไปเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าเราไปในฐานะผู้ชนะไม่ได้ไปในฐานะผู้แพ้ ซึ่งก็ยกตัวอย่างตลกตลกเหมือนกันนะแบบเป็นเรื่องแบบเรื่องบันเทิงว่าว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยผมต่อสู้กับ อันนี้สำหรับคนที่เชื่อนะคนที่ไม่เชื่อก็ถือว่าเป็นเรื่องของมโนเรื่องของนิยายก็แล้วกันคือคือเป็นเรื่องของการต่อสู้กับผีอ่ะใช่ไหม ก็ตอนแรกก็สู้ไม่ได้ใช้เวลาอยู่สามเดือนอ่ะถึงถึงสู้ได้ใช่ไหมครับตอนแรกก็อ๋อไม่ไหวแล้วจะต้องย้ายบ้าน ย้ายบ้านจะขนของย้ายบ้านผมก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านคนใหม่ว่าเอาไม่ไหวคือผมไม่ได้บอกความจริงนะเป็นยังไงผมก็บอกเออเนี่ยผมอยากจะย้ายมาก่อนได้ไหมเขาบอกโอเคเลยขนของมาอยู่ห้องใต้ดินเนี่ยแล้วก็นอนอยู่เนี่ยพอสัญญาเริ่มต้นก็ก็ก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนใช่ไหมผมก็ขนของเลยวันนั้นนะขนของไปขับรถไปขนของไปเอาของไปวางไว้อ่ะทีนี้พอถึงเวลาจะนอนจริงเอ๊ะไม่ได้เนี่ยเรามาในฐานะผู้แพ้เนี่ยแบบเนี้ย เพราะว่าเราย้ายหนีเพราะว่าเรากลัวผี หรือว่าสู้ผีไม่ได้ถ้าเกิดว่ามีคนที่มีความรู้คนทั่วไปไม่เป็นไรแต่ว่าคนที่มีความรู้เหมือนอย่างเราเนี่ยเขาจะตราหน้าเราว่าเราหนีเพราะกลัวผีใช่ไหมไม่ได้ผมก็เลยต้องกลับไปนอน <laughs> กลับไปนอนบ้านเก่าก็ต่อสู้กันมาอยู่อยู่สามเดือนนะจนจนสัญญาหมดแล้วก็ย้ายไปแล้วก็ระหว่างนั้นก็คือ ผมก็ตั้งใจว่าการต่อสู้นี้จะเป็นการต่อสู้ด้วยความดีนะไม่ใช้คาถาอาคม ไม่ใช้ไสยศาสตร์ นะครับ จะไม่ทำเป็นอันขาด จะสู้ด้วยความดีนะครับสู้ด้วย สันตินะครับก็เอาชนะได้นะครับก็ก็เนี่ยเป็นเป็นเป็นเกร็ดนะครับไอ้นี่จะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นอีกเรื่องหนึ่งถ้าไม่เชื่อก็ถือว่าเป็นเรื่องนิยายนะครับก็เพราะว่ามันก็เป็นเพียงความเชื่อ an opinion is just an opinion นะครับ ก็นี่นะครับคือความสำเร็จคุณแดนเพนนาเนี่ยที่เขาชอบ สั่งสอนสานุศิษย์ด้วยการโขกสับพวกเขาเป็น male alpha male เนี่ยเขาก็สอนแบบนี้นะครับ คุณไม่มีเงินคุณอยากจะมีเงินก็ทำยังไงนะฮะก็ก็เป็นมุมหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะเป็น entrepreneur แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนเนี่ยจะเป็น entrepreneur ได้นะครับบางคนก็ไม่มีความอยากเพราะว่าเป็นแล้วเขาไม่มีความสุขก็ไม่ต้องเป็นนะครับก็ทำงานธรรมดาก็ได้เป็นคนออฟฟิศเนี่ยก็ได้นะครับแต่ต้องรู้ว่าระหว่างทางเนี่ยเราต้องเจออะไรบ้างก็ไม่ง่ายนะครับก็ เนี่ยเพราะว่าเข้าไปถ้าโดยเฉพาะเพิ่งจบใหม่ก็เข้าไปก็ต้องเป็นแบบปฏิบัติการเนี่ยเป็นเด็ก junior สุดใช่ไหมครับเขาใช้ให้ทำอะไรก็ต้องทำนะครับก็เนี่ยก็กว่าจะโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ได้ก็ กว่าจะโตได้ก็ต้องมีคนที่เป็นคนให้แนวทางนะครับถ้าเราแบบคลำทางเอง หรือว่า ลองผิดลองถูกก็ ต้องใช้เวลานานนะครับ ต้องใช้เวลานานกว่าที่จะเข้าฝักเข้าเส้นทางหลักนะครับก็เนี่ยก็ โดยคุณแดนเพนนาก็ยกตัวอย่างคุณคุณแอนดรูคาร์เนกี้นะครับว่า แอนดรูแอนดรูคาร์เนกี้เนี่ยพูดบอกว่า คนที่โชคดีที่สุดคือคนที่เกิด มากับความยากจนหมายถึงว่าเขาจะต้องเป็นคนจนอ่ะเขาจะต้องเป็นเด็กที่จนเกิดมาแล้วเป็นเด็กจนเขาจะเป็นเด็กที่โชคดีหมายว่าเขาจะต้องฝ่าฟันขึ้นมาไอ้นี่ผมผมเชื่อนะผมเชื่อเพราะผมคิดว่า คือคนที่สบายแล้วเนี่ยจะไม่จะไม่ขวนขวายใช่ไหมครับจะไม่ขวนขวายเพราะฉะนั้นคนที่จะลำบากมาก่อนเนี่ยจะจะเห็นช่องทางแต่หมายถึงว่าเขาต้องตั้งเข็มทิศให้ถูกนะครับแล้วเขาก็จะเดิน เดินไปแล้วเขาก็ระหว่างทางที่เดินจะมีความมั่นคงมากในทุกๆด้านนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่ง หรือว่าในยุคใหม่อย่าง ผมก็พยายามพูดในเรื่องของ Gary Vee ซึ่งซึ่งผมก็ฟังเขาอยู่พอสมควรแล้วผมก็คิดว่าเป็นแนวคิดที่ดีที่ที่สอนให้เด็กรุ่นใหม่มี personal branding ของตัวเองในใน digital world ใช่ไหมฮะให้เปิด account ใน social media ให้สร้างตัวตนขึ้นมาเพราะว่าในยุคใหม่ผมก็เห็นชัดเจนว่าต้องมีนะครับถึงแม้ว่า ถึงจุดหนึ่งมันก็จะเป็นเป็นโลกเสมือนจริงแต่ว่าก็เราก็ตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกใบนี้ยังต้องทำมาหากินอยู่ก็เป็นช่องทางเพราะผมก็ เห็น YouTube หลายช่องที่เขาก็ทำของเขานะครับไม่ว่าเขาจะทำอาชีพอะไรอย่างเรื่องของไสยศาสตร์ก็มีอาจารย์คมไตรเวชที่ที่มีคนติดตามมากแล้วแล้วอีกคนหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะทึ่งซึ่งผมก็เจอโดยบังเอิญแล้วเขามีคลิปให้สัมภาษณ์สั้นๆบังเอิญว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับเขาเป็นคนที่อยู่ในวงการนักเลงแล้วผมก็เคยพูดในคลิปของผมชื่อคุณแดงโคกปีบเหตุผลที่ผมพูดถึงแดงโคกปีบซึ่งเป็น คนที่อยู่ในวงการนักเลงเนี่ยแล้วมีคลิปที่เขาสัมภาษณ์อยู่สั้นๆนะครับ โดยคุณไตรภพคุณต่อยไตรภพลิมประพัฒน์เนี่ยเข้าใจว่าคุณสุทธิชัยหยุ่นก็เคยสัมภาษณ์เขา ผมคิดว่าเป็นเป็นคนในวงการนักเลงคนเดียวที่ให้สัมภาษณ์เป็นเรื่องเป็นราวนะครับแล้วก็ คลิปก็มีไม่ไม่ยาวเพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยคลิปไม่มีเสียงก็มีมีคลิปสั้นๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือว่ามีเด็กรุ่นใหม่เข้าไปดูคลิปของแดงโคกปีบแล้วเนี่ยแบบเหมือนแบบนับถือแดงโคกปีบเพราะแดงโคกปีบเนี่ยเป็นคนที่ใจถึงใจสู้ นะครับแล้วพอคนฟังครั้งสองครั้งเนี่ยเขาก็รู้ว่าเป็นเป็นของจริงละทีนี้ใช่ไหมครับนี่ขนาดว่าเป็นบุคคลที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับแล้วคนเด็กรุ่นใหม่เนี่ยผมสังเกตดูพอเข้าไปดูแดงโคกปีบเนี่ยแบบ นับถือเลยใช่ไหมครับถ้าเขามีชีวิตอยู่ก็น่าจะอายุประมาณเจ็ดสิบนะครับคุณแดงโคกปีบผมผมเข้าใจว่าแต่ว่าคนในวงการนักนักเลง ถ้าพูดในวงการนักเลง ในวงการของนักสู้ก็ได้นะครับก็ก็จะเป็นอย่างนี้ชีวิตก็ ก็เป็นแบบนี้แหละ นั่นก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับหรือว่าคนที่ทำการค้าเขาก็จะมีทำคลิปส่วนตัวของเขาออกมาใช่ไหมครับหรือบางคนเนี่ยเป็นเป็นคนที่ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยไปไปหาหาปูหาปลา หานกนะครับ ไปตีผึ้งอย่างเงี้ยเขาก็มีช่อง channel ของเขาแล้วก็มีคนตามดูผมสังเกตดูเป็นเยอะมากนะฮะเป็นหลายแสนทีเดียวนะครับบางคลิปก็ดูเป็นล้านคนเนี่ย ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าสิ่งที่เราทำจะเป็นสิ่งที่มันเดนแค่ไหนก็ก็ทำได้แล้วก็จะเป็นการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อในอนาคตก็อาจจะเอามาเป็น เป็นสิ่งที่ทำเงินต่อก็ได้บางคนก็ก็ดูในเรื่องของการทำโฆษณาใช่ไหมครับเขาก็ได้เงินได้ทองส่วนนั้นแต่ว่าอย่างกรณีของผมผมทำเป็นแบบวิทยาทานผมผมไม่ต้องการเงินทองไม่ต้องการชื่อเสียงไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นผมต้องการที่จะถ่ายทอดประสบการณ์ส่วนตัวของผมเนี่ยให้กับอนุชนรุ่นหลังเพราะว่าถ้าบางทีถ้าเราไม่ได้พูดไว้ก็อาจจะลืมไปก็อาจจะรู้กันในวงเล็กๆทีนี้ถ้าพูดไว้บันทึกไว้เป็น YouTube ก็ในอีกร้อยปีพันปีข้างหน้านะครับอาจจะมีคนที่ได้ประโยชน์ บ้างก็ก็ดีใจนี่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่ทำนะครับแล้วก็ ก็เชื่อว่านะครับทุกท่านเนี่ยจะหาส่วนดีนะครับถ้าอยากจะมาเป็นนักการทูตก็อย่างที่บอกก็ต้องเตรียมตัวในเรื่องของ ของวิชาการนะครับเรื่องของทัศนคติ นะครับแล้วก็เตรียมพร้อมในการทำเส้นทางก็ ก็ ต้องผ่านหลายอย่างนะครับแต่ในท้ายที่สุดก็ไม่ยากหรอกเพราะว่ามีรุ่นพี่ๆที่เปิดทางไว้ให้แล้วนะครับซึ่ง ก็คงจะไม่ได้ยากเหมือนเหมือนรุ่นพี่ๆหรอกนะครับก็เส้นทางก็จะดีนะครับส่วนถ้าไปทำงานเอกชนก็ก็ตอนนี้ก็เปิดนะครับเอกชนผมว่า ก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ เป็น engine of growth ในการที่จะนำพาประเทศไทย ไปสู่ความมั่งคั่งนะครับเพราะว่าการลงทุนการค้าขายก็มาจากภาคเอกชนเป็นส่วนใหญ่นะครับนี่นั่นเป็นสิ่งที่ ที่ผมอยากจะพูดนะครับว่าความสำเร็จมาได้ด้วย การลงมืออย่างอย่างหนักหน่วงนะครับต้องลงมือมากกว่าชาวบ้านมากมากกว่าชาวบ้านเป็นเป็นร้อยเท่า เป็นพันเท่านะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จเพราะว่าเท่าที่เราเห็นดูเนี่ย ถ้าดูอย่างอย่างคุณบิลเกตใช่ไหมสมัยที่ยังทำ Microsoft อยู่ใหม่ๆเขาก็นอนในออฟฟิศ Steve Jobs ก็นอนในออฟฟิศ Ted Turner ของ ซี เอ็น เอ็น ก็นอนในออฟฟิศ นี่นะครับคือเป็นคนที่เขาทุ่มเทขนาดนี้เขาถึงจะประสบความสำเร็จในกระทรวงต่างประเทศเองในยุคก่อนๆเราก็นอนในออฟฟิศก็มีบ้างใช่ไหมในยุคหลังๆก็อาจจะมีเจือจางลงมาแต่ก็อาจจะนอนในออฟฟิศเป็นบางช่วงช่วงก่อนประชุม ก่อนจัดเตรียมประชุมหรือว่าช่วงที่เดินทางไปประชุมต่างประเทศอย่างเงี้ยเพื่อที่จะทำให้ให้ผลออกมาประสบความสำเร็จเนี่ยก็ก็ยังมีอยู่นะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ว่าทัศนคติเนี่ยสำคัญอย่างเมื่อวานวันก่อนเนี่ยผมก็ดูในคลิปหนึ่งของของอิสราเอล ไอ ดี เอฟ นะครับ ทหารอิสราเอลเขาพูดออกมาด้วยความมั่นใจว่าเขาเป็น ทหารที่มี professionalism มากซึ่งซึ่งเราดูแล้วเราก็เชื่อเลยนะครับบอกว่าเขาอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วที่สุดไม่ได้แข็งแรงที่สุด ไม่ได้ยิงปืนแม่นที่สุด มีคนที่ทำได้ดีกว่าเขาอะใช่ไหมครับแต่ว่าในฐานะที่เขาเป็นทหารตรงนี้เขาก็ทำหน้าที่อย่างมี มีประสิทธิภาพจนในท้ายสุดก็เป็นเป็นเรียกว่าเป็นกองกำลังที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลกได้ใช่ไหมครับเมื่อมี mission ก็ทำนะครับพร้อมตายกับ mission เนี่ยเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำขนาดนั้นนะใช่ไหมครับต้องต้องพร้อม สละชีวิตนะครับเพื่อเพื่อ mission ของตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ย mission ของเราคืออะไรถ้าจะเข้ากระทรวงต่างประเทศก็ต้องทำ mission ให้สำเร็จถ้าจะไปเป็น entrepreneur ก็ทำ mission ให้สำเร็จถ้าจะ ถ้าจะลงทุนให้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็น real estate หรือว่า stock ก็ต้องทำให้สำเร็จนะต้องต้องหายใจเข้าหายใจออกเป็นเป็นตรงนั้นใช่ไหมครับนี่นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ